หรูมีสไตล์ หัวใจสปอร์ตเดียวกัน Mazda 2 Sport Sedan ใหม่
เออเขาดูอะไรกันนะ
อุ้ยโห
อะไรอ่ะ
โหยลึกเลยอ่ะ
ทางถล่ม
เป็นแอ่งลงไปเลยอ่ะ เห็นเปล่า
อ๋อ
ทางดูผุๆแล้วอ่ะ น่ากลัวจัง
เจอชาวแก๊งแล้ว
น่ารักตบมือให้
เราจอดไหนดีจ๊ะ
เขาชี้ตรงร่องจองช่องนั้นอะ
เหรอ
P P นี่คือ
ช่องสอง
park ปะ
เหรอ ถามสิตอนตรงไหนนะครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับ
เต้ยเขาบอกว่ามีไกด์นำทางสนใจไหม
ดอกอุ๊ย
ใครใครใครจะนำทางอะครับ
หนูค่ะ
จริงเหรอ แล้วคิดยังไงอะครับ
ก็จะมีดอกไม้ดอกฝิ่นมีดอกดอกกุหลาบพันปีเนี่ยค่ะ
อ๋อ
แล้วหนูพาขึ้นไปฟรีเลยเหรอ
แอบได้ยินมีดอก
แล้วแต่พี่จะให้ค่ะ
มีดอกไม้มีดอกฝิ่นนะพี่
อ๋อ เออ
ค่ะ
ฮะ ดอกฝิ่นนะครับ
เอาไหม
ค่ะ
เออ ให้เขานำทางไปดีกว่าเนาะ
ไปดูฝิ่นครับอยากดูฝิ่น
เราไปเที่ยวด้วยกัน
ป่ะ
มา
น้องชื่ออะไรนะครับ
น้องชื่อน้องก้าวค่ะ
น้องก้าว
ค่ะ
ยาหวาน
ไม่มีไก่
อุ๊ย
วันนี้มีอะไรบ้างนะคะ
ก็จะมีดอกไม้ดอกฝิ่นเนี่ยค่ะ ต้นซากุระแต่ยังไม่ออกดอกค่ะ เป็นแบบ
ต้นซากุระเหรอ
มีซากุระด้วยเหรอ
ค่ะ แต่ยังไม่ออกดอกค่ะ
อืม
หน้าไม้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นหน้าไม้ค่ะ
หน้ามายิงเลยครับ
สามดอกสิบบาทครับ
เอาไว้ยิง
เอาว่ากันเล่นมา
เฮ้ยลองเล่นป่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงอะไรอ่ะ
ยิงนั่นไง
ลูกหัวปีฮะนะ
สามดอกสิบบาทใช่ไหมครับ
สามดอกสิบบาท
คนละดอกนะพี่
อ่าได้
คนละสามดอกก็ได้เลือกแต่
อ๋อ
ครับ
เอียงมาหัวเอียงหัวมาตีปึงเลย
ฮึบฮึบ
อย่าไปเอียงเกิน นี่นี่
ไม่ดีดใช่ไหมครับ
ไม่ดีไม่ดี ไม่กาหลานแกะเล็งหน่อยเด้อเอาไอ้จุดเล็งไปจุดออดโผล่มาฝืนนิดหน่อย
อุ้ยชิดโดนบ่อ่ะ
เฮ้ย เข้าไปเลย
เฉียวเฉียว
ห่างมานิดเดียว
ไม่เข้าไม่เข้า ฝนตกเมื่อคืน
มา
เฮ้ยคนละสามไปเลย
นี่หน่อย
คนละสามเลยดีกว่าอย่างนั้นอ่ะ
ตื่นเต้นมากกันทุกคนลุ้นอยู่
อืม เอาให้โดนนะ ถ้าโดนเหรอเลี้ยงไอติมอืม
โอ้โห
เข้าไหม
ไม่เข้า
อีกลูกหนึ่ง
เฮ้อ
อุ้ย
ลันสูงหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
เฮ้อหมดแล้วสามดอกครับ มีใครเล่นต่อไหม
อ่ะคุณพล
จ่ายตังค์ก่อนนะ
นายเล่นก่อนเลย
ได้เลย
อันนี้เข้าแล้วเสื้อแดงนี่เข้าแล้ว
อะไรนะครับ อุ้ยอุ้ย
ลงค้าปกติเนี่ยเอาไว้ยิงอะไรกันนะคะ
อ่ะฉันให้ให้ลุงเขา
ขอบขอบคุณครับ
ฮะ
ทุกชนิด
ฮะ
ทุกชนิด
ทูชินิ
อ่า
คืออะไรอะ
คืออะไรอ่ะ
สัตว์ตัวเล็กๆช้างหมดเลย
สัตว์ทุกชนิด ยิงได้หมด
สัตว์ทุกชนิด
อืม
นี่ครับสามคนเนี่ย
อ่าดูลีลาของเทพพลุยของเราโอ้โห
โอ้
ย
อ๋อนี่ถ่ายได้แล้วนี่
โคตรจะพุยเลย
คนมันมี คนมันมีพรสวรรค์น่ะ
อยากตรงไหนรู้ปะ
คือว่าแล้วของเสื้อแดงจะเข้าแล้ว
ตอนที่บอกเข้าแล้วเงี้ย
กันเลยนะ
โอ
เอาละเข้าแล้วนี่
้ย
เข้าปะ
เข้าสิ
มองไม่เห็นสายตาสั้น เฮ้ย
นี่ขนาดสายตาสั้นเลยเนี่ย
สองครั้งเนี่ยมันไม่เรียกว่าฟุกแล้วนะเรียกว่าฝีมือ
เข้าสองหน้าแล้ว ไม่เข้า
ไม่เข้าแล้ว
ซิม ตาซิม
มีปะ
อ๋อ
โอ้ยเข้า
ยิงลูกแรกซ้ายก่อน
อันซ้าย
เลงอันขวานั่นน่ะ
ยิงยิง
เออ
เล็งอันซ้ายเล็งอันซ้าย
ยิง ยิงซ้ายก่อนยิงลูกเล็ก
ลองยิงสังกะสีบ้างดิเป็นไง
ไม่ยิงหรอกคนสักสีนี่ไม่หูเรื่องนี่ยิงเหมือนกันแล้วแต่ว่าของหูเรื่องยิงนี่ไม่เข้า
ตอนนี้เธอได้ล็อกเป้าหมายของเธอแล้ว
เอาลูกเดินกันลูกเดิน
พี่แมว
เอาเข้าเหมือนกั่นเข้าตู่ๆนี่หน่อย
นี
มันต่ำไปนิดนึง
เข้าปะ
ต่างไปนี่หน่อยก็จะว่าเข้าอยู่ดี เข้าเฉียดๆนี่หน่อย
เฉียดๆนิดหน่อยนะ
อันนี้เข้าเขาอันนี้ก็เข้า มันตั้งท่าถูกต้องอ่า
นี่เอาปะนี่ไปก่อน
เป็นไงล่ะ
ไม่น่าเชื่อนะ บนดอยจะมีผู้กำกับอาศัยอยู่ด้วย กำกับกูตลอดเลย
อันน่ะ ที่แรกที่เราจะไปดูคืออะไรคะน้องก้าว
เป็นพิพิธภัณฑ์ชาวเขาค่ะ
พิพิธภัณฑ์ชาวเขาโอเค
ค่ะก็จะมีของเก่าสมัยก่อนโบราณเนี่ยค่ะ
อืมของเก่าสมัยโบราณ
อ๋อที่เราจะไปดูเนี่ยเหรอ
ใช่ที่แรก
หึ
ออมเฮียดา
ไม่เป็นภาษาเนี้ย
เออภาษาเกาหลีเหรอคือภาษาจีนนะ
เฮ้ย
ภาษาจีนนะครับ
คนไทย
เฮ้ยไอ้เป๊กไอ้เป๊กใครอ่ะ ใครเหรอ
ก็ค่ะ เพื่อน นี่น้ำลาย
น้ำลายโดนวะอุ้ยน่าคุ้นๆนะคนเนี้ย
ฟังเป็นภาษาจีนออกกันหมดเลยอ่ะ
สงสารนางเอกว่ะ
ไม่อะพี่
เนี่ยเขาบอกว่าเขาป่วย แล้วก็ต้องรีบรักษาแล้วก็แบบพระเอกก็เดินจะทิ้งเขาอีกทั้งที่เขาป่วยอยู่
โคตรมั่ว
อืม
该清醒的是姐姐你。金刚姐和甘阳不是你想象的那样。所有发生的一切，都是因为琵琶。
จะไปฉี่เหรอพี่
อ่า
怎么能这样说呢？
โอ้ยโอ้โห พี่เจมส์นี่ด้าเวลาภาคจีนแล้วให้นะ
อืม
ดูซิงค์นะ
不想插手这事儿，
โอ้ยดูดิ
但是看来任何人
เหมือนพูดเอง
你弟弟都听不进去，
นี่
这才把责任都推到我的身上来。琵琶，你快给我住嘴！
เฮ้ย ปากตรงว่ะ
金刚，小心你干痒，
โอเค
都是因为你的原因
อ่าอันเนี้ย
变成这样。
อันนี้เป็นช่องของจีนเหรอครับ อืม
จีนเขาเอาของละครไทยเราไปทำ
นั่นดิ
สุดยอด
เลยเหรอ เจ๋งอ่ะ
มีชิงชังวะ
เอ้ยมีห้างตู่ห้างตู่